ซื้อรถให้คุ้มในปี 2025 ต้องซื้อรถผู้บริหารป้ายแดงไมล์น้อย รถผู้บริหารก็คือรถ demo ที่ผู้บริหารใช้ประจำตำแหน่ง เลขไมล์เหรอคะ น้อยแน่นอนค่ะ ข้อดีของการซื้อรถผู้บริหารมีอะไรบ้าง 1. รถยังไม่เคยจดทะเบียนเป็นชื่อใครมาก่อน ไม่ใช่รถมือสองที่ใช้ป้ายขาวแน่นอนค่ะ 2. ใช้ระยะทางที่สั้นมาก เริ่มต้นที่ 500 กิโลเมตร 3. ส่วนลดจัดเต็มกว่ารถใหม่ 4. มีการรับประกัน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร 5. รถ demo จึงเปรียบเสมือนรถใหม่ที่ราคาน้อยกว่า เพราะเหตุนี้ Kibkae จึงอยากจะแนะนำให้ทุกคนซื้อรถผู้บริหารป้ายแดงค่ะ